มาสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนาม ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมครับ วันนี้ต้องใช้สนามสเปอร์เพราะว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์มัน bug นะครับผม <laughs> เล่นปุ๊บ นักเตะตัวสีเทาหมดเลยนะครับผมเลยต้องมาเปลี่ยนเป็นใช้สนามนี้แทน แต่จะเป็นการ predict เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ระหว่างเชลซี ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทาง Lille จากฝรั่งเศสครับดูว่า ใครจะสามารถ กุมความได้เปรียบ ในเลกแรก ไปได้มากกว่ากันนะครับ กฎ away goal ไม่มีนะครับ ไม่มีการ วัดกันว่า บ้านใคร จะได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว วัดกันที่สกอร์เลย ต้องมารอดู line up ว่า จะ มาในรูปแบบไหน เท่าที่เห็นลูกากู โอดอยหรือเปล่า น่าจะใช่ เมสันเมาส์อ่ะ นี่น่าเป็น โจเซ่ฟอนเต้ปะ มาทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีครับผม น่าจะแผนหลังสามเดิมแหละ เมนดี้ ดูดีเกอร์ นี่นะครับอลองโซ ดูดีเกอร์ ซิลวา คริสเซน อัสเปเลเกต้าครับผม กองเต้ควบ โจตินโยตรงกลาง แล้วก็มี โอดอยกับเมสันเมาส์ แล้วก็หน้าเป้าเป็นลูกากูครับผม ริโอจาดิมครับ ผู้รักษาประตู Lille เซลิกหน้าแบ็คขวาหรือเปล่า เท่าที่เห็นโจเซ่ฟอนเต้คู่กับสเวนบอสแมนครับคู่สั้น แล้วก็คู่กลางอังเดกับ เลโตซันเชส มีปีกเป็นแบมบ้ากับ วี อาร์ ครับ กองหน้าเป็นบูรักยิวมาสคู่กับ โจนาธานเดวิด มาทางฝั่งเชลซีเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับผม เอาละครับ จอร์จินโญ่ อาสปิเล่นกับกองเต้สั้นๆครับผม ลูกากู มีโอดอยทำทาง กลับมาไม่ผ่านฟอนเต้เป็นบอลของ Lille นะครับ เดวิดเล่นกับ บูรักกิลมาส หนึ่งกันอยู่สั้นๆแล้วไปถึงเวีย เดวิดเดวิดกระชากแต่ไม่ผ่านครับยาวไป อย่างเป็นบอลของทางพุทธบุญสั้น ลากไปที่มุมทรง ไม่เปิด ซันเชส เดวิดแล้วอันเดรหูลูดิเกอร์แล้วโอ้โหเวอาชนเสา อาร์สฟิลิโกเอต้าเคลียร์ได้โอ้โหเฉียดฉิว จังหวะสองเป็น Lille ยังได้อยู่ เวอาอันเดร ซันเชสมาตามช่องบูรักยิวมาจะ เหมือนจะ ไม่เข้าใจกับเพื่อนครับส่งลึกไป ผู้เล่นหน้าตามองมันนี้ครับมันน่าเป็นทางลูกากูครับกองหน้าสัญชาติ เบลเยียมมันต้องดูว่าจะ ทำผลงานได้ ดีหรือเปล่า เล่นสั้นมาแล้ว ลูดิเกอร์อลองโซจับยาวแต่ยังได้อยู่ครับ ลูดิเกอร์วางยาวมาจะให้โอดอยลึกไปถึงฟอนเต้สเวนบอตแมน ซันเชส แบมบ้ามาถึงบูรักยูมัสออกมาเลยกุดมุนสั้น เล่นเจอทางคริสเตนเซนยังผ่านไม่ได้แต่ยังเป็น เก็บได้ครับซันเชส อันเดร ออกข้าง เอาเวียมีพื้นที่ดวล ยังผ่านไม่ได้ครับต้องกลับมาใหม่ เดี๋ยวตัวซันเชสทะลุช่องไม่ถึงแล้ว โอ้โหลุยเกอร์ไปเคลียร์ ยากเหลือเกินจังหวะนี้ แล้วจะได้สวนแล้วเชลซีจอร์จินโยโอดอย ขวากองเต้ทัดหลำเพื่อนถลำไปยังถึงเมสันเมาส์ กองเต้เล่นกับลูกากูโดนโจเซ่ฟอนเต้แล้วจะสวนเร็ว เดวิด ถึงบูรักยูมาส กลับมาบูรักยูมัส ทะลุช่อง ไม่ทันเลยครับทางแบมบ้า ไอเดียดีครับแต่ว่าจ่าย แรงไป นิดนึง แบมบ้าไม่ทัน เป็นบอลตั้งเตะจากประตูครับ ย้ำอีกครั้งครับนี่สนามสเปอร์นะครับสนามท็อตแนมสเปอร์ เพราะว่า สนามเชลซีเล่นแล้วมันบั๊กน่ะ <laughs> มันบั๊ก ก็เลยมาใช้ ทีมสนามของทีมอังกฤษแทนแล้วกัน บอลเชลซีครับ ยังขึ้นไม่ได้กลับมาตั้งกันใหม่ของเต้ ออกมาถึงซีซ่าอาสปิกเวต้า เมสันเมาส์ ลูกากู ดีต่อเมสันเมาส์ทะลุช่องหลุดมาแล้วเมสันเมาส์ เข้ากลางกองเต้หนึ่งศูนย์เลยครับผม โอ้โหถือว่า เหมือน Lille จะไปเสียสมาธิหรือเปล่าโดนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเป็นกองเต้ได้จบแล้วหนึ่งศูนย์เลย เนี่ยเมสันเมาส์สอดขึ้นมาแล้วตัดกลับมากองเต้ไม่มีใครประกบเลยฮะ แล้วก็ใส่เต็มๆโอ้โห Lille บุกเพลินนะโดนโต้มาทีเดียว เสียหายนะลูกนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งศูนย์นะโดยกองเต้ เริ่มกันใหม่โดย Lille เลยครับ มาเล่นกันสั้นๆ เดวิด ซานเชส ลักยิวมาทะลุช่องอีกแล้วแบมบ้าเจอ โดกมาหูยจอร์จินโญ่ยังตามมาเคลียร์แล้วยังเก็บได้อยู่ เหลือโตซันเชส ทะลุช่อง อันเดรพริก เวอา เวอาถึงเหลือโตเล่นกันอยู่ วุ่นวายเหลือเกิน แล้วเชลซีดักได้เจอสวนครับจอร์จินโญ่ ลูกากู ไปครับโอดอย โอดอยตรงกลางมีแต่ยิงเอง ก็ไม่ผ่าน ลีโอจาดิมเลยครับผม โอ้โหมีเพื่อนนะมีเพื่อนตรงกลางแต่ว่าเลือกที่จะ ตัดเข้ามาแล้วปั่นเองเลย ถือว่าทำไม่ดีแต่ว่าจาดิมก็ยังเซฟเอาไว้ได้ เตะมุม โดยไม่สันเมาเล่นสั้นแล้วโอดอย โอดอยจะแหวกไม่ผ่านแล้วครับโดน ลุมกินโต๊ะมา คอนเต้สาดยาวมาเลย ซานเชสเก็บได้ โดนแซะ เมสันเมา ลูกากู ไปด้านข้างอลองโซกลับมาลูกากู เบิ้ลกับจอร์โยและลูกากู จอร์จินโยเล่นกันอยู่ครับยังหาช่องเคาะกองเต้รู้ช่อง มีเลโต้ซันเชสคอยประคองไว้ได้ เป็นบอลของทาง Lille จะบุกคืนบ้าง ทำชิ่งกันอยู่ไปถึงบูรัก ซานเชสทะลุช่องมาอีกแล้วแบบบ้าต้องดูอ้าวมีธง เหมือนจะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ ลูกจ่าย ฝั่งนี้นี่แลบ แลบมาบ่อยเหลือเกิน เห็นโชคดีที่ลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อน ฟรีคิก โดยคริสเตียนเซ่นเลยครับอ้าวจ่ายไม่ดี เป็นบอลของ Lille แบมบ้า ซันเชสเล่นกับอันเดร มาถึงเวีย เวียนี่เหมือนจะเป็นกองหน้าที่ถ่างมาเล่นปีกหรอถ้าจำไม่ผิดนะ โจนาธานเดวิดทะลุช่องมาถึงเวอาไม่เปิดเข้ากลางเดวิด อันเดรหมุนอยู่โอ้โหโดนคริสเตียนเซ่นมาบล็อกครับผมแล้วจะในสวนเลยลูกากู ไม่รีบแล้วเมสันเมาลูกากูกองเต้ เล่นกับลูกากูต้องกลับไปเริ่มกันใหม่ครับจอร์จินโญ่ ลูกูวางยาว เบิ้ลยาวมาก็ไม่ผ่าน เป็นแบมบ้าเก็บได้ซันเชส รักยูมาส เล่นกับซันเชสแล้วมาถึงแบมบ้า ซันเชสมาถึงโจนาธานเดวิด เล่นชิงกันอยู่ โอ้โหแล้วโดนดักง่ายๆเลยครับทางดูดิเกอร์ เชลซีโดยโอดอย ลูกากู ช้าซันเชสลูกนี้ ได้เข้าช้า แล้วกรรมการควักใบแดงเลย เอา ไปกันใหญ่ครับยุ่งแล้วจังหวะนี้ โอ้โหไปเข้าเข้าช้าครับแต่ว่า ถึงกับใบแดงแล้วต้องเปลี่ยนเลย เดวิดออกแล้วส่งทาง อามาดูโอนาน่านะครับน่าจะ เสริมกลางหรือเปล่าถอดหน้าไปตัวแล้วก็น่าเสริมกลาง ลำบากครับเสีย ผู้เล่นไปตั้งแต่ ครึ่งเวลาแรกอย่างนี้ เปิดยาวมาก็ลึกเกินออกข้าง โอ้แต่จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าเป็น ใบแดงเลยนะคือ เหลืองได้ครับแต่ว่าไม่ไม่น่าแดงเลยเพราะไม่ได้เปิดปุ่ม ต้องดูว่า โอกาสมาทีเชลซีจะ ตุนไว้ได้มากเท่าไหร่นะครับผม เมสันเมาส์ลูกากู ทะลุช่องมาถึงโอดอย จาดิมยังเสียไปได้ เกือบ น่าจะโดนบุกทั้งเกมแล้วครับแมตช์นี้ โอ้โหโอดอยได้ ไม่ได้ไม่ได้แต่งนะครับยิงด้วยซ้ายแล้วก็ จาดิมปัดไปได้แต่มุมโดยเมสันเมาส์ เหมือนจะเล่นสั้นหรือเปล่าเปิดมาเลย เป็นโดนโอดอยปัด ลูกากูโอ้โหสุดท้ายเป็นจาดิมครับยังคว้าไว้ได้ แล้วจะเปิดเร็วก็ไม่แม่น ซิลวาเก็บได้ ลูกากู เมสันเมามีกองเต้ ออกมาถึงอาร์สเปเล่เปิดไม่ได้บิ๊กมา ลูกากูเข้าซ้ายบอลมันไม่เชื่องเท้าผม ลูกากูทำชิ่งอยู่กองเต้ ออกไปถึงโอดอยซ้ายมี มีให้กลางลูกากู แล้วจะยิงเองก็ติด ฟอนเต้เก็บได้อ้าวแล้วก็ หมดครึ่งแรกครับโอ้โหเป็น ก็หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์เชลซีขึ้นนำโดย เอ็นโกโลกองเต้แหละครับผม โอ้โหแถมยังเสีย กองกลางตัวหลักอย่างซานเชสไปอีก ต้องดูว่าครึ่งหลังจะแก้เกมอย่างไร มามาต่อในครึ่งหลังครับผม เป็น Lille ได้เขี่ยเริ่มก่อนนะครับ ยังไม่มีการขยับนะครับทั้งสองทีมนอกจาก นอกจากทาง Lille ที่เปลี่ยนโอนาน่าลงมาแก้เกมที่เลโตซันเชสโดนใบแดงครับ ฟอนเต้ อันเดรออกขวามาแล้วเวอาเหมือนจะ กลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าอะไรครับ ถลำไปแล้วกลับมาไม่ทัน โดนจับ ล้ำหน้าไป เป็นฟรีคิกโดยรูดิเกอร์ วางยาว ลัวกูขึ้นแต่ช่วยกันได้ครับโอนาน่า อันเดร ขึ้นฟอนเต้ โอนาน่า อันเดร ลากไปเองโดนลูกากู แต่เหมือนจะ เข้าที่บอลเลยครับเป็นได้แค่ลูกทุ่ม เวอา บุรักยูมาสอันเดรมาเล่นกับโอนาน่า ลากไป ริมเส้นแล้วตัดกลับมาลูดิเกอร์ เหมือนจะโดนมือหรือเปล่าน่าจะใช่ นะครับเป็นฟรีคลิก ฟรีคิกโดยทาง น่าจะเป็นทางบูรักยูมาสนะครับ ยูมาส โยกเข้าไปได้โขกฟอนเต้โอ้โห มันโดนไม่เต็มครับคือเน้นๆนะเมื่อกี้ งัดเข้าไปแล้วคอนได้ขึ้นโขก ขึ้นถึงก่อนทาง กองเต้นะครับแต่ว่าหม่งโดนไม่เต็มเองนะครับ เป็นตั้งเตะจากประตู โดยเมนดี้ มาแล้วสั้นๆอาร์สเบเวต้า ซิลวาจอร์จินโย โอดอย นี่กองเต้ลูกากู มาถึงอลองโซ่ครับผม โยกเข้ากลางเจโยลูจ้องมาลูกากู เข้ากลางอลองโซ่ โอ้โหไปไม่ได้ที่จอร์โย โอดอยลูกากูพลิก แล้วตัดมากองเต้อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วครับผม สองศูนย์ โดยกองเต้คนเดิมครับคือ เหมือนอารมณ์เหมือนตัวที่ ประกบกองเต้ไม่ได้ตามมาถึง สุดเส้นด้วยครับคือสอดก็มายิงง่ายๆเลย นะครับ โอ้โห ประกบกันมั่วซั่วหมด ทั้งฟอนเต้ทั้งโบทแมน ประกบกัน แปลกๆนะฮะเป็น สองศูนย์ กองเต้ก็ ลุ้นแฮตทริกแล้วครับผมแมตช์นี้ ลองดูว่าเชลซีจะ ตุนไว้แมตช์ที่สอง ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วครับผมแต่เป็นบอลของ Lille ก่อน บูรักยิวมายังทัน โอนาน่า ยกบอล เหมือนจะได้เปรียบ แบมบ้า แบมบ้าโดนคริสเตียนเซ่นสกัดครับผม คริสเตียนเซ่นดึงหลบมา กองเต้ ลัวกูไปถึงอ้าวตัดได้ มาอยู่ทางแอนเดรบูรักยูมาส ยูมาสกลางมีตัวเติมแต่ไม่ให้ เล่นกับเวอาร์ออกข้างมาเซลิก มีทางดูดิเกอร์อยู่โอนาน่าเข้ากลางบูรักยูมัสเลือกจะ เหมือนจะส่งจังหวะช้าไปครับ แล้วบอลเด้งไปเป็น corner ของทาง Lille ครับเมื่อคนเสียเปรียบก็ต้องลุ้นจากลูกตั้งเตะนะครับผม แบมบ้าจะเป็นคนเปิด อ้าวมีเปลี่ยนตัว ทางเชลซีครับส่งทางพูลิสิตลงมาแทนคาร์ลัมฮัสซันโอดอยครับผม อาจจะเปลี่ยน ความสดใหม่เป็นไอเดียในการบุกขึ้นมา แบมบ้าเปิดออกมาแล้วเข้ามือของเมนดี้ สบายนะครับ เป็นสั้นๆ ออดมาถึงคริสเตียนเซน กองเต้ทะลุช่องมาเลย เมสันเมาส์ เมสันเมาส์กองเต้ทะลุช่องมาลูกากู ออกไปเมสันเมาส์ เมาส์กระชาก จะเปิดหรือเปล่าเปิดติดทาง โจเซ่ฟอน เต้นะครับผม
Substitution for Chelsea. Coming off the pitch, number nineteen, Mason Mount.
แล้วเชลซีอีกตัวเปลี่ยนทาง
Coming onto the pitch,
เมสันเมาส์ออกครับเอาส่งทางฮาคิมเซียกเข้ามา
number twenty-two, Hakim Ziyech.
ฮาคิมซีเยก ต่อซีเยก กองเต้เบิร์นกับ ซีซ่าแล้วลูกากูจะตามน้ำ ก็ยังขวางไม่ได้ครับแล้วบอลสวนเลยอันเดร มาถึงเวีย อันเดรทะลุช่องเหมือนเดิม เวีย เข้ากลางมาเล่นกับบูรักยูมาสครับผมตัวตัวนี่ผ่านยากมากครับผมต้อง ต้องให้เพื่อนเข้ามาช่วยตลอดเซลิกโอ้ล็อกก็ไม่ผ่าน ไม่ผ่านทางอลองโซ่แล้วเหลี่ยมอลองโซ่ยังไง พลิกมา ได้นะครับผม
Can the owner of the red sports car, that's a red sports car parked outside main reception, please return to your vehicle.
จอร์จินโญ่ เล่นกับพูลิสิตกลับไป ซิลวาลูกา กู กองเต้ ลูกากูมาถึงพูลิสิต ซีเย็กเล่นกับลูกากู ออกขวาไปเลยซีซ่าอาซิกุต้ามีพื้นที่เข้ากลางมาพูลิสิต ลูกากูต้องออกไปใหม่ เล่นกันปวนเปี้ยนอยู่หน้าประตูของ Lille เลยครับเชลซี กองเต้ซีเย็กเข้าซ้ายไม่ปั่น โอ้โหแล้วสุดท้ายเป็นคุณมุนซ่านไปเคลียร์มาได้ บูรักยิวมาจังหวะสองเหมือน โดนทำฟาวล์โดย ซิลวาเลยครับผม ดูว่าช่วงท้ายเกมแล้ว Lille จะตีตื้นขึ้นมาได้สักลูกหรือเปล่านะครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวทางเอดอน เซอร์โกโลวาจะลงมาแทน ซิโมธีเวอาร์เลยครับ ออนเต้ ยกมาโอนาน่า บูรักยูมาส จะทะลุช่องก็ไม่ผ่าน ซีซ่าอาซูเกต้าครับ ของเต้มา จอร์จินโย ลูกากูออกข้างมาเลยลองโซ่มีพื้นที่ ภูลิสิต มาถึงลองโซ่จะเปิด ไม่เปิด จอร์จินโยดึงหลบแล้วลูกากู เล่นกับจอร์จินโยลูกากู ยิงด้วยขวาโอ้โหเรียวจาดริม ยังยังเป็นแค่ สองศูนย์ ลูกากูนึกว่าจะ หักเข้าซ้ายแต่หมุนไปเล่นเท้าขวาแล้วยิงโอ้โห ทำได้ดีทีเดียวครับผม บอลเกือบจะเสียบเสาอยู่แล้วแต่ว่าจราดิมก็ยัง ยังให้แค่สองลูก แต่มุมโดยภูริสิทธิ์ เล่นสั้นมาแล้ว ซี เอ็ก ดึง แล้วเข้ากลางคริสเตียนเซ่น บอลมาถึงลูดิเกอร์ลูกากู ลูดิเกอร์ออกมาอลองโซเล่นกับลูดิเกอร์สองคน ลูกากูโดนฟอนเต้นะครับสกัดไปได้แล้วเป็นเกมสวนของทาง Lille เลย บอลเซโกลวากลับมาถึงอันเดร เล่นกัน สั้นๆเลยครับ โอนาน่า โอนาน่าไม่มีเพื่อนมาเชื่อม บอลมาถึงบูรักยูมาสครับต้องลงมาช่วยเพื่อนต่ำมากครับยูมาสไม่ได้ไปตามการอยู่ข้างหน้านะแบบนี้ ขึ้นเกมลำบากครับผู้เล่นผู้เล่นเหลือน้อยกว่าครับ จะทำอะไรก็ลำบาก บูรักยูมาสทะลุช่องมาอันเดรยกมาถึงโอนาน่า โอนาน่าแล้วดีต่อแบมบ้าเหลี่ยม ก็เป็นอัสปริกเวต้าที่บางเหลี่ยมแต่ยังเก็บได้อยู่แล้วเซอร์โกโลวานมาถึงบูรักยูมัส โอนาน่า จะได้เปิดตอกกลับมาพุทธบุญสั้นเปิดติดกองเต้ แล้วเชลซี ฮาคิมซีเอ็กจะได้สวนแล้วครับ ไป เรื่อยๆหัก แล้วมาเข้ากลางมากองเต้ ปุลิสิต ไม่รีบ ไม่รีบแล้วเวลาทดเวลาสามนาที กองเต้จะลุ้นแฮตทริกหรือเปล่าโดนสกัดโดย เซริกแล้วครับผมแล้วฟรีคิกเอาจุดโทษหรือเปล่า อ๋อฟรีคิกฟรีคิก นึกว่าจุดโทษ โอ้โหระยะ นี้แล้วคนสังหาร จะเป็นกองเต้ที่ลุ้นแฮตทริกหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ เอาละครับ หน้ากรอบเขตโทษ มีจอร์จินโญ่ดีต่อเป็นลูกสูตรแล้วซีเย็กยิงจนเสาโอ้โหลูกกูซับไม่โดน แล้วเหมือนจะล้ำหน้าครับลูกู ลูกนี้ เล่นลูกสูตรแล้วซีเย็กวิ่งมายิง แล้วลูกูอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้าผมแต่ซ้ำไม่โดนนี่คือยังไง ซีเย็กยิงแล้วชนเสาแต่ซ้ำไม่โดน ก็ฟรีคิกครับเตะมาโดยจอร์ดิมสเวนบอตแมนเวลากำลังจะหมด ก็ขึ้นไม่ได้แล้วก็ จบเกมครับเป็นเชลซีที่สามารถทำได้เปรียบในเลกแรกไปได้ สองศูนย์ สองประตูจาก กงเต้ทั้งสองลูกครับต้องดูว่าแมตช์สอง Lille จะแก้เกมไงไม่มีซานเชสด้วย หยอกๆนะอันนี้แค่ในเกมเดี๋ยวของจริงเป็นไงเดี๋ยวค่อยมา ต่อกันนะครับผม ไป